รอบเดือนมันมาแล้วมาไม่ค่อยหยุดนะคะ
เขาก็จะมาบ่นให้ฟังก็คิดว่าเป็นแบบเรื่องของประจำเดือนของผู้หญิงทั่วๆไปครับ
แล้วมันเกิดสัญญาณอะไร
เลือดพอมันมาแล้วมันจะไม่หยุดเลยนะคะ คือมันจะไหลตลอด
อืม
ต้องมาใส่แพมเพิร์สเขาก็บอกว่าพบว่ามีก้อนประมาณสัก
อืม
3-4 เซน ก็บอกว่าเป็นระยะ 2B
อืม
ก่อนจะได้เข้ารับการฉายแสงเนี่ยมันก็มีเวลาประมาณสักเดือนหนึ่งนะฮะในระหว่างนั้นก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ครับไปเจอ wording นึงที่ว่าฟังจบพบคำตอบแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็รู้สึกสะดุดกับคำพูดนี้ฮะเข้าไปดูข้อมูลตอนที่เข้าไปดูข้อมูลก็เข้าไปดูรีวิวของประสบการณ์ของผู้ที่เคยใช้มาก่อนมีหลายท่านมากที่เขามารีวิวให้ฟังนะฮะก็เลย ลองตัวนี้แหละครับก็ตัดสินใจเข้ามาพบกับท่านอาจารย์ดร.พิเชษฐ์นะครับให้ผลกับอาจารย์ดูอาจารย์ก็ไล่ดูข้อมูลไอ้เราเครียดแต่อาจารย์ก็ยิ้มสบายๆไม่ต้องกังวลอะไร
อืม
ก็เลยนำกลับไปให้ภรรยาลองทานดูก็เริ่มวันที่1วันที่2ไปเรื่อยๆใช่ไหม
เลือดที่ไหลก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ
ครับ
จากที่ต้องใส่ผ้าอนามัยแล้วก็คือไม่มีติดผ้าอนามัยเลย ดีตรงที่ว่าเรามีแอปโก้ทานไปช่วยแล้วคือผลข้างเคียงก็คือไม่มีอาการค่ะ
ล่าสุดที่พี่ไปนัดติดตามผลเป็นยังไงบ้างครับพี่
ปกติ
ก็คือก้อนที่เขาเคยพบ
ก้อน ที่เคยพบสัก 4-5 เซน ก็ไม่มีแล้ว
แต่ว่าเราก็ดูแลสุขภาพไปด้วยควบคู่ไปด้วยนะเรื่องอาหารการกินฮะ
ครับ
ที่ว่ามันจะเป็นผลไม่ดีต่อร่างกายแล้วก็ใช้ของเอฟโก้ควบคู่ไปด้วย
อืมพี่ต่อมีคำแนะนำอะไรให้กับผู้หญิงท่านอื่น
ก็ต้องตรวจทุกปี
ทุกๆ ครั้งที่เขาพัฒนาดีขึ้นเราก็ดีใจตลอดนะ เราก็มีกำลังใจผมเอง เนื่องจากใส่ใจ เขามาตลอดเวลาก็อดไม่ได้อะมันก็เป็นความฝันของนักวิจัยหลายๆคนนะ ที่อยากจะมีโอกาสเช่นนี้นะครับไม่ใช่เป็นเงินเป็นทอง แต่เป็นความรู้สึกที่ หามูลค่าไม่ได้จริงๆ